สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพาไปทำงานนะคะ วิธีการไปทำงานของครูอ้อมก็ใส่จักรยานนะคะ ไปพาหนะในการเดินทาง ไปออกตัวเลยจ้าพี่น้องจ้า แวะทักทายคนตามทางค่ะ บัดรุ่นสิลงสอๆ แล้วค่ะ ทักทายน้องหมาต่างๆ นะคะ แต่ก่อนมื้อแรกๆ มาไล่เห่าค่ะพี่น้อง พักหลังคือสิขี้คร้านเห่าแล้ว สิไปก็ไปแล้ว ครูอย่ามาเว้าดู สวบเด้ สวบเด้ หมาว่า <laughs> ไปค่ะ ขี่จนหมาชินเรียบร้อยจ้า น้องหมาบอกว่าไปเลยคุณครู วันนี้ไม่เห่า ว่าซั่น ไปไหนหมดนะ บ่เห่าใช่ไหม บ่เห็นเลย ตั้งตื่นมือ <laughs> บ่เห่าอีแท้เลยนี่ ไม่เห็นเลย ไม่มาเห่านะ เดี๋ยวไปแล้วนะ ไม่ได้เห่าแล้วนะ
แน่นอนแล้ว โอ้ย อยากซื้ออย่างอื่น
ไปจ้า มาเบิ่งระยะทางในการเดินทางไปทำงานนะคะ นี่ ขี่ไปเรื่อยๆ ในช่วงที่เดินทางไปทำงานก็สิผ่านทางรถไฟนะคะ เราก็จะลอดทางรถไฟ นี่มาได้จ้า ทางรถไฟนะจ๊ะ รถใหญ่ผ่านบ่ได้จ้ะ นี่ รถที่สูงกว่ารถตู้ก็ผ่านไม่ได้ อันดำๆ นี่แหละค่ะ เป็นทางรถไฟ บรรยากาศนำทางของเราก็สดชื่นนะคะ ตอนเช้า นี่น้องหมาไปไหนจ้า อย่าสวบกันนะ สวัสดีครับผม นี่ พ้อผู้ใดก็ทักทายไปหมดเลยจ้ะ ขี่รถจักรยานก็ดีเด้อค่ะ เราตอนเช้าก็ได้ออกกำลังกายนะคะ นี่ เราจะมุ่งหน้าไปสู่สถานที่ทำงานของเราคือโรงเรียนบ้านโนนทองห้วยบากจ้า ปั่นไปจ้า ปั่นไปจ้า นี่บรรยากาศตอนเช้านะคะ ตอนนี้เวลาประมาณ 7 โมง 20 กว่านาทีนะคะ กำลังใช้เวลาในการปั่นจักรยานไปไม่ถึง 10 นาทีนะจ๊ะ ไปจ้า ไปเรื่อยๆ ขี่แบบชิวๆ ไป ประหยัดน้ำมันไปด้วย ออกกำลังกายไปด้วย ร่างกายก็สิได้แข็งแรง บริเวณทางด้านซ้ายก็จะเป็นทุ่งนาป่าอ้อย สวนไร่อ้อย ทางขวามือก็จะเป็นทางรถไฟ นี่ ขี่ไปเรื่อยๆ จ้าพี่น้องจ้า ชมวิวไปด้วยกันนะจ๊ะ นี่แหละค่ะ ซื้อมาก็ต้องขี่มันคุ้ม ได้ซื้อมาแล้วก็ขี่ได้อยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะ ก็ประหยัดน้ำมันไปหลายเติบเลยจ้ะพี่น้องจ้า นี่ขึ้นดอยมาค่ะ ขึ้นดอยมา ขึ้นเนินมา ใช้พละกำลังที่สูงสุดมาถึงโรงเรียนแล้วจ้ะพี่น้องจ้า หายหอบแหกๆ ค่ะพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ ระยะทางจากบ้านมา จากบ้านเช่านะคะ มาที่ทำงานก็อยู่ประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้อง บ้านนาโนนทองห้วยบากถึงแล้วค่ะ หอบบ่ หอบแหกๆ เลยจ้ะพี่น้องเอ้ย ถึงแล้วนะคะ ถึงที่ทำงานแล้ว หายใจบ่ทันนะ ฮูดังปึ้งมาแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง มีแผนกต้อนรับเราก็มา สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ขอจบการรีวิวการจับจักรยาน เดี๋ยวขากลับสิเฮ็ดให้เบิ่งอีกได้อจ้า อันนี้ขามาแค่นี้แหละจ้าพี่น้องจ้า